จากชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนมีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับมายอร์ก้าพบกับเซบีย่ามายอร์ก้าเจ้าถิ่น2 เกมหลังสุดนะครับผมในศึกลาลิกาสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากเลยนะครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโอซาซูน่า0-1 โดยที่พวกเขานะครับอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนยังมีเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองนะครับจาก 2 นัดหลังสุดนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่าก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม 2 เกมแรกในศึกลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันนะครับพวกแบ่งเป็นเสมอ 1 เกม แล้วก็พ่ายแพ้ไป 1 เกมนะครับผมโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อบียาร์เรอัลไป1-2 ตอนนี้พวกเขาก็มีเพียงแค่ 1 คะแนนเท่ากันกับทางฝั่งของมายอร์กาเลยก็ว่าเลยนะครับผม head to head ของทั้งคู่เป็นเซบีย่าที่เหนือกว่านะครับผมชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของมายอร์กาชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ามายอร์กาเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นเข้าขั้นผีเน่ากับโลงผุเลยก็ว่าได้นะครับผมมายอร์กานั้นก็ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่านั้นก็ต้องการชัยชนะเช่นเดียวกันแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นใน 2 เกมแรกนี้คล้ายกันเนี่ยมีโอกาสที่คู่นี้จะเสมอกันสูงมากนะครับผมดังนั้นเชียร์ไปที่เซบีย่านะครับคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปและก็ไม่แพ้มายอร์กากลับมาครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมราโยบาเยกาโนพบกับบาร์เซโลนาครับราโยเจ้าถิ่นนะครับผม2เกมแรกในศึกลาลิกาสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปเสมอเกตาเฟ่มา0-0 ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของราโยบาเยกาโนเนี่ยพอเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงต้นซีซั่นส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมฟอร์มการเล่นดีกว่านะดีกว่าพอสมควรเลยนะครับผมทีมของฮันซี่ฟลิก2เกมแรกนะครับผมพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมรวด แม้ว่าสกอร์นั้นจะยังไม่ถูกใจสายนักลงทุนเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าการได้6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดนี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดีโดยที่พวกเขานะครับชนะมา 2 เกมติดด้วยสกอร์2-1 ทั้ง 2 เกม เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนแอตเลติกบิลเบานะครับไป2-1 โดยที่พวกเขาโดนตามตีเสมอด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะยิงประตูชัยได้ในช่วงประมาณ 15 นาทีสุดท้ายจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ต้องบอกว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ย2เกมแรกนี่ยิงค่อนข้างยิงกระจุยกระจายเลยก็ว่าได้นะครับ head to head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นลาโยที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่บาร์เซโลนาชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาร์เซโลนานะครับผม 1 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าลาโยบาเยกาโนนั้นในช่วงต้นซีซั่นในช่วง 2 เกมแรกนี้ฟอร์มค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าบาร์เซโลนานั้นก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะแนวรุกอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และก็ลามินยามาลนะครับผมก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขานั้นค่อนข้างจะโอ้โหดูจะมีความมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียว มีโอกาสที่บาร์เซโลนานั้นจะเฉือนเอาชนะราโย่ บาเยกาโน่ไปได้ในเกมนัดนี้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับผมคิดว่า 1 สกอร์การันตี และก็ไปลุ้นเม็ด2หน้างานครับไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมเพลย์ออฟนะครับคู่ระหว่างกาลาตาซารายนะครับพบกับยังบอยกาลาตาซารายเท่าถิ่นนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนี่ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันนะครับโดยที่ในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะคอนยาสปอร์มาได้ 2-1 นะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมของกาลาตาซารายในช่วงระยะหลังๆนี้ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของยังบอยส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมกว่านะครับ5 เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะเพียงแค่ช่วงเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 2 เกมแล้วก็ชนะมา 2 เกมติดนะครับโดยที่ไม่แพ้ใครมา 4 เกมรวดนะครับผมโดยที่ในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับผมพวกเขาก็เพิ่งจะเขาเรียกว่าชนะนะครับเสมอคู่แข่งได้นะครับแต่ก็มีฟุตบอลถ้วยก็เพิ่งจะถล่มคู่แข่งไป 10-0 นะครับโดยที่เกมเล็กแรกที่เจอกันของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นยังบอยที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2 นะครับโดยที่คู่นี้เนี่ย head to head เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันมาก่อนเลยนะครับผมเอาที่เกมอย่างเป็นทางการก็เพิ่งจะเจอกันเมื่อแมตช์ที่แล้วนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ากาลาตาซารายต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นไฟบังคับมากเลยนะครับที่กาลาตาซารายนั้นต้องเอาชนะทางฝั่งของยังบอยส์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายนะครับแต่ว่ายังบอยพวกเขากุมความได้เปรียบแล้วนะครับผมในเกมนัดนี้ดังนั้นมีโอกาสที่พวกเขาจะบุกไปยันเสมอหรือในช่วง 90 นาทีอาจจะแพ้เพียงแค่ 1 สกอร์เท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ยังบอยส์นะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์กับกาลาตาซารายได้ครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีทางฝั่งของเซบีย่านะครับผมมี FC บาร์เซโลนาและก็ยังบอยส์ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยกสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ